สวัสดีทุกท่าน <coughs> มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ ผมก็ก่อนออกไปลุยงานเดี๋ยวติดตั้งพัดลมก่อนนะท่าน แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้ขี่รถคันนี้ไปนะ ยังไม่ได้ขี่รถคันนี้ไปนะท่าน เดี๋ยวขี่รถซาเล้งไปก่อนนะ ขี่รถซาเล้งไปก่อน เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนแบตใหม่นะ เพิ่งเปลี่ยนแบตใหม่ ผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ <laughs> ผมขอศึกษาดูใจมันขี่แถวๆบ้านก่อน เดี๋ยวลองขี่แถวบ้านสัก 5 โล 10 โล ขี่ลงทุ่งนา ขี่อะไรสัก 2-3 วันก่อน ให้มันมั่นใจก่อนว่าแบตมันโอเค ถ้าขี่ไปไกลแล้ว แบตมันเสียกลางทางเนี่ย มันจะได้เข็นเอานะท่าน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคันนี้เนี่ยผมขี่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปสัก 2-3 วันก่อน หรือไม่ก็เทสขี่แบบไกลๆแถวๆบ้านเนี่ย อ้อมแถวบ้านเนี่ยสัก 7-8 รอบก่อนนะ ค่อยเอาไปลุยงานนะท่าน เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนแบตใหม่แล้วยังไม่ค่อยมั่นใจนะ ติดตั้งพัดลมก่อน พัดลมที่ผมจะติดเนี่ยก็ติดอยู่ตรงนี้นะท่านนี่ อันนี้จะเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์นะ จะไม่ได้เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะท่าน จะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะ เป็นพัดลมนะครับ ผมก็ติดตั้งง่ายๆเลยนะท่าน แบบนี้นะ เอาท่อเอาอะไรมารัดเอาแบบนี้นะ เอาท่อเอาอะไรมารัดแบบนี้นะครับ พัดลม มันก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวา แหงนหน้าแหงนหลังได้ ตามที่เราปรับนะ เราอยากได้มุมไหนเราก็ปรับได้เลย อันนี้ก็จะติดตั้งเอาไว้มุมนี้นะท่าน ผมก็ได้วางน็อตเอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวท่าน เดี๋ยวเอาลูกยางมาใส่ เอาลูกยางมาใส่ด้วย เพราะว่ามันจะได้ไม่คลาย มาลุ้นกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า มันจะติดตั้งได้หรือเปล่า ส่วนใช้งานเนี่ยยังไม่ได้ใช้นะท่าน เพราะว่ายังไม่ได้ติดแผง โอเค นี่หมุนแบบนี้ได้ท่าน สมมติว่าผมนอนเปลเนาะ ผมอยากหมุนแบบลงข้างล่างก็หมุนได้ อยากหมุนมานี่ก็หมุนได้ อยากหมุนมานี่ก็หมุนได้ นี่เหมือนของซาเล้งเลย แต่ว่าการติดตั้งจะดีกว่าของซาเล้งเนี่ย ผมแบบติดตั้งยังไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง ของซาเล้งนี่ยังแบบพะรุงพะรังอยู่ นี่คันนี้ดีกว่านะ เราจะปรับก็ปรับได้เลยนะ แล้วก็ล็อกเอาไว้ได้นะ โอเค สะดวก <laughs> สะดวกสบาย แจ๋วทุกท่าน ได้พัดลมแล้ว เวลาเปิดก็ปุ๊บ แบบนี้เลยนะ มีพัดลมแล้วได้แบบนี้ได้ พัดลมเวลาเรานอนเปลเนาะ ลงคลิปลงอะไรก็สบาย อันนี้ปรับได้นะท่าน หมุนได้ หมุนแบบนี้ได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ ปรับขึ้นปรับลงได้นี่ นี่ ปรับขึ้นนะ ปรับลงได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ตามความต้องการของเราเลยนะ โอเค เป็นพัดลมโซลาร์เซลล์นะท่าน เดี๋ยวติดแผงด้านบนนะ เดี๋ยวมีเวลาว่างแล้วก็ติดแผงด้านบน เป็นการใช้โซลาร์เซลล์นะท่าน แล้วก็มีแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ที่ผมจะใช้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่แถมมากับตัวมันนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่นะเก็บเอาไว้ด้านล่างนะ จะไม่ได้เกี่ยวกับแบตรถนะ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ของมันต่างหากนะ โซลาร์เซลล์จะเป็นแบตเตอรี่ของเขาต่างหากนะ เพียงแต่ว่าผมจะเอาไปใส่ไว้ในกล่องนี้นะท่าน ใส่ไว้ในกล่องนี้แหละนะ แบตเตอรี่ของมันเนี่ยใส่ไว้แถวๆนี้แหละ มันจะได้แบบชาร์จเข้าแบตของมันโดยตรง จะไม่ได้เกี่ยวกับแบตรถนะ คนละส่วนกัน แบตรถก็คือแบตรถนะ เอา โอเค ใช้งานได้นะ เวลาขับไปฝนมันจะสาดใส่หรือเปล่าวะ เนาะ ฝนมีโอกาสสาดใส่หรือเปล่านี่ น่าจะไม่หรอกมั้ง <coughs> ลองใช้งานดูก่อน ถ้าเกิดฝนสาดใส่เราก็ขยับขึ้นนะ ขยับขึ้นไปอีกนิดนึง อันนี้น่าจะพอดีแหละ หลังคาแนวท่านนี่ หลังคาขนาดกำลังพอดีไม่เอ๋อเนาะ ไม่เอ๋อเหมือนตอนแรก ตอนแรกมันเอ๋อเรอไปหน่อยนึง ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว สรุปวันนี้ยังไม่ขี่คันนี้ไปนะท่าน ยังไม่ขี่คันนี้ไป เดี๋ยวขี่ดูใจมันแถวๆนี้ก่อน เพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนแบตใหม่ เพิ่งเปลี่ยนแบตใหม่เนี่ยยังไม่ได้ขี่ไปไกลเลย ยังไม่ได้เทสระบบไปไกลเลย ถ้าเทสวันนี้นี่ ถ้าเกิดแบตมันหมดกลางทางหรือแบตมันเสียเนี่ย มันจะงานเข้าเอา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเทสแถวนี้ก่อน เทสระบบแถวนี้ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะเสียอีกหรือเปล่า ผมก็กังวลอยู่ กังวลอยู่ทุกท่าน ถ้าขี่ไปไกลๆแล้วประมาณ 20-30 โลแล้วเสียกลางทางนี่ โอ้ย งานเข้าเลย เอาเป็นว่า ขออนุญาตนะ ใช้รถซาเล้งก่อนสัก 2 วัน 3 วัน คันนี้เนี่ยขออนุญาตขี่สัก 2-3 วันเลาะหมู่บ้าน ขี่ไปโน่นไปนี่ไปนั่นนะครับซะก่อน เนาะ ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวของมันเท่าไหร่นะครับ ถ้าขี่รอบหมู่บ้านสักวัน 2 วันแล้วแบตมันไม่มีปัญหาเนี่ย ผมก็จะขี่ไปเลยนะครับ พอขี่ไปเราก็จะได้รู้เนาะว่าแบตใหม่เนี่ย แบตใหม่กับแบตเก่าเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเราเสียวนะทุกท่าน เราเสียวนะ ถ้าขี่ไปไกลนี่งานเข้าได้ แบตเสียนี่ แบตเสียกลางทางนี่จบเลยนะนี่ รถคันนี้เนี่ยมันโอเคดีทุกอย่าง มันกลัวอย่างเดียวแค่เรื่องแบตนะทุกท่าน กลัวแค่เรื่องแบตมันจะเสียเท่านั้นเอง กลัวเรื่องแบตมันจะเสีย แต่ถ้าเราใช้ไปเดือน 2 เดือนแบตไม่มีปัญหาก็คือน่าจะยาว น่าจะ 2-3 ปีได้ยาวได้สบาย แต่เบื้องต้นเราต้องผ่านให้ได้ประมาณเดือนนึงเนี่ย เดือนนึงเนี่ยเราต้องผ่านให้ได้ก่อน ถ้าผ่านเดือนนึงได้ก็คือ 2-3 ปีได้สบายนะ เผลอๆอาจจะมี 5 ปีถ้าดูแลแบตดีนะครับ ถ้าใช้แล้วแบตเตอรี่เนี่ย สมมติว่าใช้ครบ 3 ปีแล้วแบตมันเสีย ผมก็จะซื้อเป็นแบตพวกแบตแห้งแบตลิเธียมมาใส่นะท่าน มันแบตพวกแบตแห้งแบตลิเธียมเนี่ยมันอึดกว่านะ มันอึดกว่า แล้วก็มันเบากว่านะท่าน แล้วก็มันอายุการใช้งานมันนานกว่าเนาะ แต่ว่าน่าจะเกือบหมื่นนั่นแหละนะ 7-8 พันนั่นแหละนะ ต่อการเปลี่ยนทีนึง แต่ก็ขี่ สมมติว่าขี่ได้ 3-4 ปีแล้วก็คุ้มอยู่นะ เปลี่ยนแบตทีก็ 7-8 พันก็คุ้มอยู่ทุกท่าน ดีกว่าเติมน้ำมันอยู่ อ่ะ โอเคทุกท่าน เดี๋ยวก็จะเดินทางไปลุยงาน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาค่อยติดแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนะ วันนี้ เมื่อวานเนี่ย เอาหลังคาลง วันนี้ติดพัดลมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ติดแผงโซลาร์เซลล์ ติดแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็น่าจะหมดนะ น่าจะไม่ได้ทำอะไร ส่วนเรื่องว่าจะทำยังไงถึงจะขนเหล็กได้ ผมอาจจะทำเหมือนที่ FC คอมเมนต์มาบอกเลย เอาเหล็กเนี่ยพาดตรงนี้ เอาเหล็กเนี่ยพาดตรงนี้ไปโน่นนะ แล้วตรงโน้นก็เหมือนกัน แล้วก็เอาเหล็กวางไว้ข้างๆ เอา ก็คือแบบเราทำเหล็กมาเกาะเอาไว้ตรงนี้นะ ทำเหล็กมาเกาะไว้ตรงนี้กับตรงนู้น สองด้าน แล้วก็เอาเหล็กพาด เวลาจะขนเหล็กก็เอาเหล็กวางได้ ถอดนะ เวลาเราไม่ได้ใช้งานเราก็ถอดออก เอาแบบนั้นเอานะ น่าจะดีกว่าเนาะ ทำเหมือน FC นะ คอมเมนต์มาบอกนะ ผมเห็นแล้ว FC คอมเมนต์มาบอกลักษณะแบบทำเอาเหล็กพาดนะ เอาเหล็กพาดไป เออ เอาเหล็กพาดไป ตอนแรกว่าจะเอาเหล็กเนี่ยขึ้นหลังคา FC หลายท่านบอกว่ามันจะตีลังกาเอา พอรถเราเลี้ยวรถอะไรเนี่ย มันอาจจะทำให้เสียการทรงตัว อาจจะทำให้รถคว่ำได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำเหมือนซาเล้งนะท่าน เอา แต่ว่าจะเป็นเอาเหล็กเชื่อม ไม่เชื่อมใส่ตัวโครง ทำเป็นโครงเหล็กขึ้นมา เวลาเราจะใช้เราก็เอาเหล็กเนี่ยพาดไปเหมือนที่ FC คอมเมนต์มานะ ให้ทำแบบนั้น เออ เวลาเราไม่ได้ใช้เราก็เอาเหล็กออกนะ เอาแบบนั้นเอา เอาเฉพาะตอนวันที่ขนเหล็กไปแล้วก็ทำแบบนั้น เอาเหล็กยาวๆพาดไปโน่น พาดไปโน่น แล้วก็น่าจะแบบนั้นแหละ เออ โอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ